มาแม่ จ้า ลอยมาแม่จ้า ว่าบ่ได้บอกกัน
เราบ่ได้อยู่ไกลไปไหมสวัสดีครับ
วินาทีจ่าเอ็มเจอแอดชิด
ตามมาแล้วเราบ่ได้อยู่ไกลไปไหม
วินาที
เราบ่ได้ไปได้แบบ กำลังตึงอยู่
ไม่ได้ไป
เอาไอ้เปรียวใส่ก็เห็นแต่รถมอไซค์
ไปร้านแล้ว
สั่งกาแฟบ่
ไปจะกินสั่งเลย
อืม
เดี๋ยวกาแฟเด้อ
เออเออ
เดิมเดิม
เออเออ อืมเอาแล้วชิดกับจ่าเอ็มเจอกันแล้วงานนี้
เองเนี่ย
อันแน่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 ทักทายกัน
รถตัวนี้
บ่
โอ้คนลดน้ำหนัก
เฮ้ย เอ็มเอ็มไม่สะเกตเหรอเอ็มไม่สะเกตเหรอเขาหุ่นดีแล้วเหรอ
รอก็รอ
เขารอ
เออหล่อสาวตึมเลย
เขาคอ
สาวมันหลายอยู่แล้วนั่น
นี่นะคะถามกันดู
สองหนุ่มมาเจอ
เดี๋ยว
อุ้ยใส่เสื้อสีเหมือนกันอีก
โทรสั่งกาแฟโทรสั่ง
โอ้นัดกันมาบ่นี่
บ่แล้วเนาะ
รองรองรองเท้าก็เหมือนกัน
ครัวทำ
กางเกงก็สีเดียวกันอีก
แผ่นน่ะ
อะไรอย่าง
คือว่าถึงมุ่งหลังคา
ผมไปถามแล้วเพื่อเปลี่ยนใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตื่นไป
ผมยังคือบ่ถือนี่เขาเรียกอย่างว่า
แล้วเขาเฮ็ดกับข่าวกับน้องน้ำมนต์
นี่ก็ว่าว่าอย่าสร้างว่าบริเวณน้ำข่อยนะว่า
อืม
ไม่ใช่แล้วคือยังไงแล้วตายเทศเลยนะแม่น่ะ
เอ้า
แต่ยังให้มันเฮ็ดกระเบื้องให้มันแล้วกันว่าน่ะมันงานมันค้างมันลุงเสือก็บ่มา
ตั้งกล้องนะบ่ถ่ายบ่
คือเมื่อวานนี้เราเราสิมาอยู่ได้เมื่อวานนี้ เราภาษาว่า ลุงเสือว่าสิไปอยู่ ฝนตกแล้วมื้อนี้น่ะคือคือยังสิมา
ตั้งอัปเดตนะ
ไปยังไงมั่งเลย
มาเฮ็ดซอยบ่มื้อให้มันแล้ว
ไปยังไงมั่งเลย
โอ้ผมไปกรุงเทพมาตรงกันเนี่ย ปกติก็มาตลอดนั่นแหละบ่ได้มาแต่อาทิตย์มัน
ก็ว่าอยู่เขาจะว่าเราบ่มาเด้ว่าซั่น
มา
เออว่าสิว่า มาหอด
ภารกิจหลายภารกิจหลาย
เป็นไง
เออถามอยู่เมื่อวานนี่กันว่าอัน จ้าอาทิตย์ก่อนก็จ้าบ่มากันว่า
อืม
ถามกันอยู่ในหมู่บ้านนี่คือปานอน
เอฟ ซี สงสัย
ไปชายแดนแล้ว
เอฟ ซี สงสัยเดี๋ยวให้
แต่ยังว่าจะไปไทยแลนด์เนี่ย
ให้จ่าเอ็มตอบ เอฟ ซี เลยว่าจะว่าจ่าเอ็มหายไปไหนอะ
อืม
คำถามหายไปไหนเสาร์ที่แล้ว
ไป รับรางวัลที่กรุงเทพครับ
โอ้
พอดีได้ รางวัลดีเด่นดีเด่น
ป้าข่อย
โอ
โอ้
้
จริงๆนะเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเนาะ
อาทิตย์ก่อนก็ข้าวกลับไปรับ
ชายแดน
ได้
ดีเด่นมองใด
รางวัลเนี่ย
รางวัล
อ
มันดีเด่นมองใดมีแต่
อ่าหลักืฐานหลักฐานไม่ให้เบิ่ง
ม
รับแจ้งประกาศ
จะอาจไปยังไงจะอาจจะอาจเป็นเป็นยังไง
ติดผู้สาวติดผู้สาว
โอ้
เอา
อ้
ติดอย่างเดียวแล้วนะ
ว่า
าวจ่าอาร์ตติดผู้สาวเลย
เอ้นั่นดีก็ราชการเลยเนาะ
เห็นเห็นยัง
ฝากถึงจ่าอาจเด้อ
เห็นยัง
เห็นอันนั้นดีก็ราชการนะเจ้าเนาะ
โอ้โห อยู่ขอนแก่น
เห็นคุณหมอเห็นคุณหมอ
ขอนแก่นขอนแก่น
เห็นหมอดีก็ราชการเนาะจ่าอาจเนาะ โอ้แต่งไปจ่าอาจ สิแต่งอีกรอบบ่นี่
สองหนุ่มประชันความหล่อ
ผูกแขนซื่อๆบ่แต่งอีกรอบบ่
กำลังกำลังสิผูก น่าจะบ่แต่ง
แอดชิดหล่อกดหนึ่งจ่าเอ็มหล่อกดสอง
โอ้ยสิมาสู่ข่อยแดงเลยเด้อเบาหน้าฟ้า
ถ้าหล่อเท่ากันกดสาม
เป็นไงเด้ออันถามให้ถามหน่อย
อะไร
ชายแดนเนี่ย
เอาพี่เบิดบอก
ไม่ได้ข่าวว่าสิมียกสองอยู่นี่
แม่นบ่
ป้าดาเอามาก็เบิดเท่านั้นแล้วก็
ข่าวว่าสิมียกสองอยู่
ป้าดาจะตาต่ำเบิดแล้วบ่
อ้าวเดี๋ยวนี้เห็นว่าแถวมันเขาเจ้าอัน
มาคิดกันถามว่าป้าดาต่ำเบิดแล้วบ่
นั่น
เป็นร่างอันนี้
เออแล้วทางอุดรทางอุดรมีไส้เขาเจ้าคือว่า
เป็นตะกินอยู่หรอวะ มันก็ขาวอยู่เนาะ
อันเอียงก็อพยพแต่วันที่ยี่สิบสี่ขึ้นวันที่ยี่สิบสี่อะ
แม่นบ่
เออเบิ่งข่าวพากันอพยพขี่รถ
ได้แต่แจ้วคู่แล้ว
ออกจากพื้น
คิดคิดว่าคิดว่า เพราะว่าเขาก็ยั่วยุเฮาตลอด
บ่ได้ไปบ่รอบนี้
บ่บ่ครับ
รอบที่แล้วได้ไปบ่
บ่ได้ไปมีแต่สนับสนุน
อ๋อ
สนับสนุน
ข้าว
กองหนุนเป็นกองหนุนเด้
เอาเมื่อคืนได้ข่าวว่า
เดี๋ยว ซื้อเอานะ
เหยียบอันนั้นเจ้าของเนี่ย
เอานะเอาเงินอยู่กระเป๋านะไปซื้อเอานะ
สอมหนุ่มสาว
เชื่ออะไร
สาวเอ่อเสวนาเรื่อง
เหยียบกับเจ้าของ
ว่างเอง
ไทยเขมรและงานนี้
อ้างเองเหยียบเองถามข่าวข้าวถามข่าว
เอ่อข่าวข่าวกะการเมือง
บ่เห็นหน้าเห็นตาเห็นหนวด
อืมประเทศทะประเทศประเทศชาติ
ได้ไปรับรางวัลอาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
อ๋อไปรับรางวัลดีเด่น
ก็ดีใจกับจ่าเอ็มด้วย
ได้รางวัลที่ไปเรียนเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ดีเด่น
นักเรียนดีเด่น
งาน
อืม
สุดยอดเลยเนาะ
นี่เลย
สิได้เป็นผู้กอง
สุดยอดเลย
มากับอันพอดีผูกแขนบ่นะ
ได้รับกับไอ้
กับกับ
พลเอกนพดล
อืม
พบพบพบ
แล้ว
ลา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 ปลูกอะไรนี่ขึ้นเยอะเลย
ยังยังเป็นจ้างเขา
ปลูกอะไรนะ
โอ้บ่เป็นผู้หมวด
โอ้นั่นแหละมีบุญวาสนาอยู่อู้ยากเนี่ย
กินแล้วกินแล้วเลยก็กินก้อนข้าว
ยากกันหลาย
แต่พี่ชายข่อยก็จะปีวะ
บ่
แต่แต่แต่เราเป็น
บ่ง่ายดิ
เราเป็นร้อยเอกแล้ว
บ่
อ๋อนี่
แต่ถ้าติดแล้วมัน
กินตัวนี้
เออ
ไหลไปตามวาระแล้ว
ตามว่าละ
ถ้าติดแล้ว
ว่าเราสอบอยู่สามสี่ปีไปเนี่ย
มันสิยากตอน
ตอนสอบ
ขึ้นเออ
เออตอน
ตอนจ้าขึ้นเป็นไม่ลอยนะยาก
ตอนนี้เราเป็นผู้กอง
อืม
สื่อสาร
เขาสื่อสาร
เออจะสื่อสารปะ
ผมช่างเขาช่าง
อ๋อสั่ง
สื่อสาร
ทหารเรือ
อืมพ่อรออยู่ชลบุรีป่ะ
แม่ไปหีบ
อืมสัตหีบกองเรือยุทธการ
ตอนแรกเราก็อยู่อันนี่แหละอยู่ไอ้อยู่บางนาเนี่ย
แก้มหัวกล้อง
บางนาตราด
กรมไอ้ยังก็ไอ้กรมสรรพวุธตอนแรกๆเลย
อ๋อบรรจุลงหัน
เออตอนแรกอยู่กรมสรรพวุธอยู่บางนาเนี่ยไหม
อืมสมมุติ
อืมพยายามถ่ายแต่ละมือแต่ละเว้นนะ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันจะเอามาให้บาง
ตอนนี้ตอนนี้คลิปปากได้ไหมแย่น่ะ คลิปปากแดง
มือเศร้าเนี่ย
ย่าบ่ย่าบ่
เออ
มือเศร้าเนี่ยเขาตั้งชื่อให้กัน
เออ
ได้ปะ
ตั้งเฮือแล้วก็ลงกันลงมาแล้วก็ตั้ง
หัวคอดีหัวคอดี
ได้ปะ
แบบไหน
หัวคอดี
ได้ไหม
จักลอยแล้ว
ได้เก้าร้อย
โอ
นั่น้
ยหลังบ้านพันแล้ว
อ่า
สามพันละมั้ง
ก็สิสิทะลุพันแน่นอน
ปลุกข่อยตั้งหกโมงเอิ้นข่อยตั้งหกโมงไป
อ่า
เออ
สามพันแล้ว
ใส่หัวข้อใครใส่หัวข้อใคร
เอิ้นข่อยตั้งหกโมง เอิ้นออกมาถ่ายคลิปมา
เอิ้นตอนนี้ดีนะ
ใส่หัวข้อใคร
เจ้าเนี่ย
อย่าเอิ้นตอน
ย่าชิ
เออ
โอ้
ยังไอ้นี่อยู่นะ
ทำทาไปทางหญ้าอยู่หนาเฮียนทางจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กเลย
อ้าวที่บอกเมื่อเช้าไม่ได้ใส่บ่
มันลืม ลืมไม่รู้ว่าจะบอกว่าลืม
ชิด
ลืมเด็กเปลี่ยนไหม
อย่าบอกชิดไม่ต้องบอกนะรู้แล้วหัวข้อเออเออรู้แล้วรู้แล้วจำได้แล้วไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
กันบ้าอยู่ได้กันท่าแล้วก็ต้องอ่า
เอาดูวันนี้ตั้งเองแล้ว ตั้งเองแล้ว
ไม่ไม่ใช่พอมาถึงลืม
แต่ตาข่อยมาเนี่ยมาถามแต่ตาหัวขอ
อ๋อ <laughs>
ทางยางมือเศร้าเนี่ยก็จะได้หัวขอได้จึงทางให้
อ๋อ
เนี่ย <laughs> สวเรา
คำว่าจะได้หัวขอก็จ้างอีกก็ประเทศไทย
มันคืองานมันคืองาน
อ่า
อืม
มันคืองานให้มัน
อืมอันนี้เขาไทยนี่ก็งานด้วยนะ
อืมอ่ะ
งาน งาน
ก็อัปเดตสองหนุ่มไง อืม
เราไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนานนะนั่น
ภารกิจเยอะด้วย
ในรอบเสถียร
แต่เข้าไปดูอยู่ไปซองไป
คนนี้เขาก็อยู่ทหารจ่าเอ็มอันนี้เขาก็
แง่งบางอย่าง
ช่อง
อยู่หนอง
ทายพ่อกับ
เรื่อย
แสง
แม่อยู่
อืม
อยู่แต่บ้านช่วง
มีต้องเอ็ดให้มันแล้วเธอเดี๋ยวแล้ว
อืมได้ข่าวว่าแอดชิดจะไปเที่ยวประเทศลาวอีกพาลูกสาวไปเที่ยวอีก
อืม อ๋อมีโปรแกรมละ
เออมีโปรแกรม
ปิดเทอมเลย
อืม
วันที่
ก็จะเห็นลงคลิปย้อนหลังก็มีแต่งามๆเลยเนาะ
เขาไปเที่ยวลาวเราก็ติดตามดูเขาเหมือนกันแต่เราไม่ได้คอมเมนต์หรอก
ที่ลงไปเที่ยวเล่าวนะ
ไปเล่า
โอ้ยมันบรรยากาศดี
เออชิดไปลาวแล้วก็ดูคลิปเขาอยู่
ผมเคยไปเทื่อเดียวไปเมืองเฟือง โดนแล้วล่ะ
อืม
ไปเมืองเฟื่องไปพ้อเชียงเที่ยวเด้
บ่
ล้าง
เราก็เดี๋ยวค่อยมีโอกาสค่อย
ตักบาตรเออ
พ้อเชียงเที่ยว
ไปเนาะ
ตักบาตรแนะนำนะอยู่อยู่ละคลอง
เอาไปเลยนี่กินรถเจ้านี่
ห่วย
ก็
เอาไอ้พ่อไอ้เพียว
อันจามาจา
เออ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่
มาจากกรุงเทพ
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อะไรนะเค้กบ้านสวนบ่จ้า
ชิดชิดถ้าเราไปถึงปุ๊บเราบอกว่าไปเวียงจันทร์
เขาเอิ้นมาเค้กบ้านสวนแม่นบ่
เออ
แซ่บแซ่บ
เขาก็พาเราไปเลยนั่งรถบ่
ด้ามนี้บ่ได้กินได้ปลาดาเอ้ย
สองแถวบ่
นั่งรถถ้าแบบ
ด้ามนี้บ่ได้กินได้เอากินเลยนะจ้ามาฝาก
อยาก ไปสบายๆก็นั่งรถตู้อยู่อุดรมันก็มี
อืม แมนของฝากจากจ่าเอ็มมาจาก
อืม
นั่งรถทัวร์
กรุงเทพเอาไปรับอัน
อืม
ไปลงโน่นเลย
รางวัล
จ้ะ
เวียงจันทน์
พูดละลายเด้อ
แล้วพอไปถึงนู้นปุ๊บนั่งสองแถวเข้าไปบ่
ขอบคุณอะไรดูเร็ว
กล้องหันบ่ได้
มันก็แล้วแต่มันเช่ารถมันจะมีที่ให้เช่ารถ
กล้องหันมาได้ขอบคุณหลายๆเด้อจ่าเอ็มเด้อ
อ๋อแถวนั้นมีที่พักบ่ มีไหมใกล้ๆ
ก็มีเหมือนกันแหละมีรีสอร์ทมี
ไอ้นั่นไงไอ้ ไอ้ก้าวเนาะพวกก้าวมันไปประจำเนาะ
โอ๊ย ดูไม่ได้
เก่า
สวด
อืม
อยู่คำ
สวด
เอตาชวน
มวนนี่
ดาดาเดี๋ยวก่อนดาดา
ขอบมูหลายอยู่
ดาดาเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสาม
มือนี่ คู่มือคู่มือนี่อยู่กับสุขภาพไปนะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเอ็ม
ไหน
ไม่ได้อยู่
เด้อ
เอาใหม่เอาใหม่
กับสว
โอ้ยระวังฟันหลุดเด้อดาดา
แต่บรรยากาศ
ไม่หลุด
อ่ะ
งาม
โลกมันนิ่ม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเอฟซี
เพราะว่าผมบ่มีโอกาส
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ บรรยากาศที่ครัวกลางนะคะทุกคน
เออมันไปดี